เข้าสู่เบรกอันแสนจะน่าตื่นเต้นของเราแล้วนะคะ คิดว่าท่านผู้ชมคงเห็นแล้วว่าหนุ่มหล่อสาวสวยข้างหลังเต็มไปหมดนั้นมีใครกันบ้าง แต่ว่าก่อนที่จะทำความรู้จักก่อนขอมอบหน้าที่ให้น้องฝนก่อนจ้ะ
ค่ะก็สำหรับเบรกนี้นะคะ ก่อนที่เราจะมาลงลึกในรายละเอียดต่างๆ เรามาทำความรู้จักกับสาวๆหนุ่มๆข้างหลังกันก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ แนนซี่ เป็ดกะดันค่ะ
สวัสดีครับ ไตเติ้ลเป็ดกะดันครับ
สวัสดีค่ะ แป้งเป็ดกะดันค่ะ
สวัสดีครับ โด้ครับ เป็ดกัดดันครับ
สวัสดีค่ะ เมย์เป็ดกะดันค่ะ
สวัสดีครับ ไม้เป็ดกะดันครับ
ก็เอ๊ะทุกคนนี้เป็นครอบครัวเดียวกันหรือเปล่าคะทำไมนามสกุลเหมือนกันหมด
เป็นนามสกุลที่ประหลาดมากด้วยค่ะ
เด็กๆเขาตั้งเขาคิดกันเขาบอกโครงการนี้น่าจะเป็นโครงการที่เป็นของแนวคิดของพี่เป็ดน่าจะรุ่นเป็ดกระดันขึ้นมานะครับก็เลยเป็นโครงการที่โครงการแรกยังที่รุ่นคิงรุ่นหนูเล็กนั้นเรายังไม่ได้เน้นสวยเน้นหล่ออยู่แต่วันชุดนี้เนี่ยเป็นโครงการที่2ที่เราต้องการเน้นสวยเน้นหล่อเลยเพื่อเราต้องการไปเป็นพระเอกนางเอก ซึ่งเราได้รับฉันทานุมัติจากคุณประวิตรมาลีนนท์ช่องสามบอกว่าคุณเป็ดต้องสร้างพระเอกนางเอกมาให้ได้ต้องสร้างมาให้ได้ก็เลยต้องจับเด็กพวกนี้ขึ้นมา
พี่เป็ดเล่าให้เราฟังหน่อยสิคะว่ามันคืออะไรเป็ดกะดันเนี่ย
คือมันเป็นโครงการที่จะทำไม่ใช่ตลกที่เป็นพวกตลกอย่างพวกผม
ค่ะ
นะครับไอ้นั่นคือมันอนาคตนะครับแต่วันนี้เนี่ยเราสร้างเขาก่อนคือสร้างให้เขาเป็นพระเอกนางเอกเป็นพระเอก comedy นางเอก comedy ก่อนว่าไม่จำเป็นจะต้องขายสังขารหรือขายที่เล่นทั้งตัวเหมือนพวกผมใช่ครับสามารถอย่างไปเล่นละครตลกได้นะฮะเล่นละครต่างๆได้อยู่ในรายการต่างๆได้ ซึ่งดูแล้วมันเป็นเสน่ห์จริงๆวันนี้เนี่ย ตลกเนี่ยจริงๆไม่จำเป็นต้องขี้เหร่หรือไม่จำเป็นต้องพิการหรือไม่จำเป็นจะต้องเป็นง่อยหรือเป็นอะไรไม่จำเป็นเลยไม่ขายสังขารใน mood and tone ใหม่วันนี้ mood and tone มันไปทางเกาหลีมันไปทางอื่นหมดแล้วฉะนั้นเด็กพวกนี้จะถูกสร้างขึ้นมาใน look ใหม่ look ดิจิตอลที่บอกนะครับเด็กชุดนี้ครับครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปถามแก๊งหนุ่มๆสาวๆข้างหลังมั่งดีกว่าว่า ทำไมถึงเลือกที่จะมาด้านนี้คะถึงมาเป็นเป็ดกะดัน
ครับก็ เริ่มแรกนะครับผมเรียน acting มาทั้งด้านดราม่าทั้งด้าน ละครแต่คิดว่าการเล่นตลกเนี่ยเป็นอะไรที่ท้าทายครับผมแล้วหาที่ไหนในประเทศไทยอ่ะผมบอกตรงๆเลยว่าในประเทศไทยไม่มีแล้วครับมีโครงการนี้โครงการแรกที่เปิดแล้วพวกผมให้ความสนใจว่าเฮ้ย เราสร้างเสียงหัวเราะให้ผู้คนได้เนี่ย มันเป็นอะไรที่สุดยอดนะลองไหมโครงการนี้เลยเลือกที่จะสมัครโครงการนี้
คือแปลว่าโครงการนี้ประกาศสู่สาธารณชนและให้มาสมัคร
ใช่ครับ
คัดเลือกอย่างนี้เหรอ
นี่จาก200คนนะเหลือแค่นี้นะครับ เหลือมาประมาณ10 กว่าคน19 คน20 คนครับมาส่วนครับ200 คนครับ
แล้วสาวๆมาเล่นตลกไม่รู้สึกเขินอายเหรอคะหรือว่าคิดเห็นยังไง
ก็ส่วนตัวแล้วเป็นคนกล้าแสดงออกอยู่แล้วค่ะแล้วก็คือส่วนตัวแล้วก็คือได้เรียน acting แล้วคือที่คณะมหาวิทยาลัยค่ะที่ธรรมศาสตร์ก็คือได้เรียนแล้วแล้วคือในมหาวิทยาลัยเนี่ยไม่มีเรียนคลาสตลกเลยไม่มีวิชาไม่มีอะไรเลยคือเป็นสิ่งใหม่ที่ได้รับอะค่ะ
ใช่ครับแล้วของผมก็จะคล้ายๆกันผมจบทาง ด้านสาขาการแสดงมาแล้วก็ ผมคิดว่าศาสตร์ทางด้าน comedy มันยากมากแล้วก็ใน เนื้อหาการเรียนการสอนผมมันไม่มีแล้วผมก็เลยอยากที่จะผมชอบดูตลกตั้งแต่เด็กนะครับก็เลยอยากที่จะรู้ว่าทำไมมันถึงยากจังเลยแล้วผมคิดว่า พอมันมีโอกาสนี้เข้ามาโอกาสที่ดีมากแล้วก็เลย walk in ก็ไปสมัครด้วยตัวเองเลยครับ
ก็สำหรับผมเหมือนกันนะครับโดคิดว่านะครับมันเป็นโอกาสที่ดี ผมเนี่ยเป็นลูกครึ่งไทยอิตาลีนะครับสำเนียง
ควรจะเป็นนายแบบ
ก็แบบ เนี่ยครับเป็นนายแบบก็จริง ผมชอบสิ่งที่ท้าทายครับที่แบบลองเข้ามาเล่นตลกไงเพราะว่าในเมืองไทยเนี่ยต้องตลกแล้วก็ต้องมีลูกครึ่งไทยอิตาลีไงมันถึง perfect
มันจะได้นะ perfect perfect
perfect ว่าอะไร
ว่าอะไร
perfect ก็คือ
คิดดิ
แล้วสองสาวที่เหลือนะ
หนูมองว่าการที่มาทำตรงเนี้ยค่ะมันเป็นทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆค่ะเพราะว่าโดยปกติแล้วคนทั่วไปอยากเป็นนักแสดงใช่ไหมคะเขาก็จะเรียน acting เพื่อเป็นดาราแต่พอเรามาเรียนตรงเนี้ยค่ะเข้ามาลองพิสูจน์ดูหนูรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นการแสดงอีกรูปแบบหนึ่งที่ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะแต่ก็ไม่ได้ยากเพราะว่ามันฝึกกันได้อย่างที่อาเป็ดได้บอกไว้หนูก็เลยอยากจะลอง
ค่ะ
สำหรับหนูคิดว่าเป็นการพลิก character เลยอะค่ะเพราะว่าคนส่วนใหญ่จะมองว่าพระเอกนางเอกเนี่ยจะต้องสวยหล่ออย่างเดียวหรือว่าเล่นดราม่าอย่างเดียวแต่สำหรับโครงการเป็ดกะดันเนี่ยก็คือเป็นพระนางด้วยสวยหล่อด้วยแล้วก็สามารถเล่นตลกได้ด้วย
แสดงว่าก่อนที่จะเข้ามาในโครงการเนี่ยเราจะมีมุมมองบางอย่างเกี่ยวกับคนที่เล่นตลก อยู่แล้วใช่ไหมคะ มุมมองที่เรา คิดมันคืออะไรคะ
มองด้านตลกที่เราคิดคือคิดว่าตอนแรกเนี่ยตลกต้องไม่ใช่เขาไม่ใช่คนหน้าตาดีต้องไม่ใช่แต่ตอนนี้เขาสรรหาคนที่แบบว่าเป็นพระเอกนางเอกได้ ครับแต่ผมอยากเป็นตัวโกงอะไรอย่างเงี้ยได้เหมือนกันนะ ก็ถ้าตัวโกงเล่นตลกเนาะแปลกอีกแปลกอีกอย่างเลยนะครับผม
อย่างใน ละครเมืองนอกเงี้ยครับพวกดาราฮอลลีวูดเงี้ยพระเอกแบบหล่อๆอย่างเงี้ยเขาก็ยังเล่น comedy ได้ใช่ครับมันเป็นอะไรที่พิสูจน์ได้ว่าคนหน้าตาดีก็สามารถเล่น comedy ได้
วันนี้เรา มอสปฏิภาณ ถูกไหมฮะชาคริตเนี่ยฮะนะครับแท่งศักดิ์สิทธิ์แท่งทองเนี่ยเป็นตลกหมดแล้ว เป็นหมดแล้วตอนนี้
ตลกดีกว่า
ใช่ครับใช่ไหมฉะนั้นโลกมันพลิกมันควรจะสร้างรุ่นพวกนี้ขึ้นมาเยอะๆแล้วนะครับเพราะว่าในวงการทีวีไทยเนี่ยมันจะต้องอยู่คู่กันต่อไปวันนี้เนี่ยถ้าเรายังหาคนพิการมาเนี่ยผมว่ามันผมคนหนึ่งที่ขัดแย้งที่เก่งมากเลยวันนี้ผมจะทำอย่างไรคือจะต้องสร้างคนเหล่านี้ขึ้นไปได้ผมเชื่อว่าเด็กเหล่านี้ฝึกได้ขนาดผมเองผมก็ฝึกขึ้นมาได้
ค่ะแล้วอันนี้ ได้ฝึกอะไรมาบ้างที่รู้สึกประทับใจเอางี้ดีกว่า
ก็สำหรับแนนค่ะก็คือ เวลาที่ไปเล่นได้มีโอกาสได้ไปเล่นก่อนบ่ายคลายเครียดอะค่ะก็คือในชีวิตนี้ไม่คิดว่าจะได้ไปอยู่ในรายการนี้แล้วก็ คือสนุกมากค่ะคือได้เล่นกับตลกจริงๆค่ะแล้วคือเราทำให้เราได้รู้ว่าอ๋อเวลาเล่นมุกนี้ต้องเล่นอย่างนี้นะมีมุกใหม่ๆให้เราได้รู้มากขึ้น
แล้วคือพวกพี่ตลกรุ่นใหญ่เนี่ยคือเขาหัวไวกันมากคือไวมากคือเราต้องแบบ
เราต้องมีไหวพริบ
ตามไม่ทัน
ใช่ค่ะแล้วก็ได้เรียน acting กับครูรักค่ะแล้วก็ครูเงาะด้วย
อันนี้คือประทับใจแล้ววินาทีแรกที่ได้เข้าไปเล่นในเวทีจริงอะรู้สึกยังไง
ภูมิใจครับ ภูมิใจก่อนเลย
ตอนแรกจะงงๆนิดนึงค่ะ
ลูกขวัญ ชมพู่อะมาผมโยกมาถึงบอกผมมีเด็กคนหนึ่งหน้าตาดีนะพี่ มันร้องเพลงอยู่ในตลาดชลบุรี พี่สนใจไหมเอามาดูไหมผมว่าน่าจะขำว่ะบอกไปเอามาดูสิ พอเอามาปั๊บก็มาชุดนักศึกษาเลย ผมเอาถึงหนูชื่อชมพู่ค่ะสวัสดีค่ะ มาจากไหนเนี่ยบอกมาจากชลบุรีค่ะไหนมึงจองจักเอ้ยดูที่อาจารย์นี่ทำเงี้ย
ทำได้เลย
ผมบอกลองเปลี่ยนเสื้อผ้าดิเล่นเลยแล้วจากวันนั้นจนถึงวันนี้เขาอยู่ในรายการก่อนบ่าย แล้วก็มาใช้พวกพี่ๆเนี่ยอุ้ม เดี๋ยวโย่งช่วยเดี๋ยวนุ้ยช่วยเดี๋ยวตีช่วยเดี๋ยวศักดิ์ช่วยเด็กพวกนี้ก็เหมือนกันวันนี้ผม
เรียนรู้
ใช่เรียนรู้ด้วยกันใช่ใช่ใช่ผมให้เขาเรียนแบบ by heart ก่อนวันนี้สอนพวกโย่งบ้างเวลาเล่นจะโย่งก็สอนมุกให้นะอยู่กับชมพู่ชมพู่ก็สอนให้อยู่กับตั๊กตั๊กก็สอนให้อยู่กับนุ้ยพวกนี้ก็นุ้ยก็สอนให้ช่วยบอกให้ช่วยอะไรให้เขารู้แบบภาพกว้างๆก่อนเดี๋ยวเราจะมาค่อยขยับไปเข้าทรงเข้ารูปเข้าร่างเขา ครับให้เขามีพื้นอยู่บ้างวันนี้เราฝึกพื้นให้เขาครับ
เหมือนให้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรงเลย แล้วก็เราต้องขอบคุณ พี่ๆคุณครูทุกคนนะครับคือเป็นครูที่ดีมาก แล้วก็สอนคือเขาจะมีเทคนิคอะไรของเขานะครับ แล้วก็พอเราได้ไปลองทำงานจริงใช่ไหมมันก็จะ ง่ายขึ้นแล้วก็เราจะมีความรู้ติดตัวขึ้นมาด้วยอะไรเงี้ยเรามีอาวุธเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างแล้วอะไรเงี้ยครับ
ตื่นเต้นน้อยลงอะไรครับ
แล้วอย่างนี้ก่อนหน้านี้คือเราทำหน้าที่เป็นผู้ดูมืออาชีพตลกเล่นและตอนนี้เราได้ไปสัมผัสกับเขาได้อยู่ด้วยกันได้ร่วมกันทำงานมีมุมมองที่เปลี่ยนไปมีความรู้สึกอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างไหมคะ
เปลี่ยนเลยครับ เพราะว่าเมื่อก่อนก็ดูทีวีจริงๆผมชอบดูตลกก็เห็นก็คนนี้คนนี้ก็เป็นตลกคนนี้ก็เป็นนักแสดงตลกนะ แต่พอได้ไปร่วมงานเขาจริง ๆ แล้วเนี่ย เขาเป็นครูครับเขาเป็นครูจริง ๆ คือแบบต้องเคารพจริง ๆ เพราะว่าทุกคนใช่ไหม
ครับ
เก่งจริง ๆ ครับ
เก่งเก่งมากครับ จังหวะ
กว่าจะไปตลกบนเวทีได้นี่ต้องซ้อมแล้ว
ซ้อมแล้ว
ท่องแล้วท่องอีก
โอ้โหแล้ว
ต้องเข้าใจกับมัน
ทึ่งจริงๆใช่ครับ
ด้วย
แล้วสิ่งสำคัญเลยอะค่ะที่หนูชอบมากที่แบบได้มาทำตรงนี้คือ พี่เขาจะสอนอยู่ตลอดค่ะว่าการที่เราจะเล่นให้ดีอะคือเราต้องไม่ห่วงสวย
ใช่
แล้วเราต้องไม่คาดหวังว่ามันจะต้องตลกค่ะ ซึ่งแต่ก่อนหนูคิดมาตลอดว่าถ้าจะเล่นตลกเนี่ยเราต้องคิดว่าเฮ้ยเราต้องเล่นออกมาให้มันตลก
ไม่จำเป็น คือเรายกตัวอย่างง่ายๆ สมัยก่อนเห็นไหม น้อยโพงามอะห่วงสวยก็เลยกลายเป็นไม่สวยเลยเดี๋ยวนี้ใช่ไหมแล้วก็เลยแย่เลยใช่ไหมจริง ๆ แล้วอย่าไปห่วงสวยแล้วจะสวยเอง ดู ผมยกตัวอย่างง่ายๆส้มเช้งกับตุ๊กกี้ตุ๊กกี้เล่นไม่ห่วงสวยและไม่สวยด้วย แล้วดูสวยเลยดูสวยเลยตุ๊กกี้ดูน่ารักน่าดูตุ๊กกิ๊กจุ๊กกิ๊กจุ๊กกิ๊กเห็นไหมนี่คือสำคัญผู้หญิงผู้ชายเล่นอย่าห่วงหล่อ นะครับผู้หญิงเล่นอย่าห่วงสวยแล้วมันจะสวยเอง คนสวยอยู่แล้วเล่นไม่ห่วงสวยนี่นะคนก็จะดูน่ารักแล้วก็จะดูน่าดู
มันมีเสน่ห์ขึ้นมาเองไงคะ
มีเสน่ห์ใช่มันขึ้นเอง มันจะขึ้นมาเองผู้ชายก็เหมือนกันนะครับเขาเรียกว่าไม่
ค่ะ
fake แม้ถ้าหูตั้งใจจะ act จะเก๊กเนี่ยมัน fake มันก็เลยเกร็งมันก็หลุด
ค่ะ
ครับ
คำถามสุดท้ายก่อนปิดเบรกนี้ คัดจากอะไรคะ200เหลือ6เนี่ย
มาไม่เหลือ18 คนมีอีกเหลือ18คนมาครับ
19คนครับ
19คน19คนใช่ครับใช่ครับคัดแล้วก็มาแล้วก็มาฝึกดูมาสอนดูมาอะไรดู แล้วเด็กพวกนี้ใช่ครับใช่เวิร์กช็อปด้วย แล้วเด็กพวกนี้ที่บอกว่าจะไปอาจจะหลงเข้าไปอยู่ใน comedy The Comedian บ้าง แล้วก็อยู่ในสถานีเชิญยิ้ม ผมย้ายไปฝึกในสถานีเชิญยิ้ม ไปเป็นพิธีกรบ้างไปเล่นการ์ตูนตลกอยู่กับพี่ลองพูด คือผมต้องการให้ทุกคนเนี่ยมีเวลาได้พูดได้พูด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  ใช่ไหมฮะถ้าพูดเยอะเราเป็นเหมือน announcer เราเป็นพิธีกรหรือเราเป็นอะไรเนี่ยมันก็จะคล่องมันก็จะบุคลิกมันจะได้วางมือมันจะไปตรงไหนก็ได้มันจะอะไรก็ได้ เมื่อตัว relax ทุกอย่าง relax สมอง relax แล้วมันก็สบายพอสบายปั๊บมันจะคิดอะไรก็ไปหามันเราก็ทำได้หมด วันนี้เราต้องฝึกวันนี้เนี่ยผมบอกว่าผมใช้ทฤษฎีของความจริงเข้าไปนำเสนอ โดยครูรักครูเงาะต่อไปก็ต้องขออนุญาตครูขวัญด้วยนะครับในอนาคตที่จะต้องเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวผมว่าตอนนี้ให้ประสบการณ์ต่างๆ ให้เขา by heart กันก่อนในตางเขาเองดูบุคลิกดูจากอันนี้ by heart เป็นไงเฮ้ย character เป็นอย่างนี้ได้ก็ดึงเข้ามาดึงเข้ามาดึงเข้ามา แล้วมาใส่ตัวโน้ตให้เขามาใส่ตัวโน้ตให้เขา นะครับ
ช่วงที่คัดเนี่ยเรามีเป็นเกณฑ์มาตรฐานไหมคะว่า คนที่เราจะเอาเข้ามาร่วมเวิร์กช็อปเนี่ยควรจะมีลักษณะยังไง
วันนี้หล่อสวยก่อนเลยครับ
อ๋อ
ครับหล่อสวยก่อน
แต่เขามีลักษณะไม่รู้เราจากที่สัมภาษณ์ไหมเขามีลักษณะบางอย่างที่ต่างจากหล่อสวยในบางรายการ
ใช่ครับใช่ครับ
อย่างน้อยมันไม่เหนียมอ่ะ
ใช่ครับทีนี้คือต้องกล้าเราคิดคือมีบริษัทก็จะมีทีมงาน
ค่ะ
คัดเลย
ค่ะ
คัดเลยคือถ้าหล่อแล้วเป็นใบ้ก็ไม่รู้ว่ามาทำไมใช่ไหมถ้าสวยแล้วพูดไม่เป็นพูดอยู่สองคำก็ไม่ได้อะไรเงี้ยเราต้องดูสภาพแล้วก็ดูโปรไฟล์เขาแต่ละคนเนี่ย
เออไม่ต้องมา <laughs> เออ ค่ะ ค่ะ อืม
นะอย่างแนนเนี่ยเขาธรรมศาสตร์เขาเรียนการแสดงเอ้ยมันไปได้
อืม อืม อืม
แล้วก็ลองมาเล่นแล้วเฮ้ยเด็กคนนี้ไปได้
อืม
นะครับอย่าท้อซะก่อนเนี่ยเด็กคนนี้ไปได้นะทุกอย่าง
อืม อืม
มันสามารถต่อเติมได้ผู้ชายหลายคนเนี่ยเด็กๆพวกนี้เก่งเด็กๆพวกนี้เขาผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งเมื่อได้เติมเขาเข้าไปเต็มนะเมื่อเติมเต็มให้เขานะให้เขาได้เขียนโน้ตตัวด้วยตัวเองเป็นเนี่ย
ค่ะ อ๋อ อ่ะ อ่า ค่ะ
ผมเชื่อว่าเด็กคนนี้ไป ผมเชื่อว่าจะมีศักดิ์สิทธิ์แท่งทองจะมี
อืม
มอสปฏิภาณในอนาคตที่เกิดขึ้นมีชาคริต
มีชาคริตไหมคะ
ชาคริต
เกิดขึ้นในอนาคตถูกไหม
เป็นต่อ
โอเคค่ะ
มีชาคริตเกิดขึ้นในอนาคตครับ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะแล้วกลับมาสู่เบรกสุดท้ายค่ะ
ครับ